สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับรายการ JEEPTECH แกะของลองเลยนะครับผม วันนี้ที่จะเอามาโชว์กันก็เป็น ไอ เก้า เก้าเก้าศูนย์ศูนย์ เค นะครับ ซึ่งเป็น ซี พี ยู ไอ เก้า ตัวท็อป gen เก่านะครับผม แต่วันนี้ที่เอามาเหตุผลคืออะไรนะครับผม เหตุผลของผมก็คือความพรีเมียมของ Product ของมันนะครับ ไอ เก้า เก้าเก้าศูนย์ศูนย์ เค เนี่ย ด้วยความแรงมันยังแรงอยู่ สอง คือราคามือหนึ่งลดลงมามาก แล้ว สาม ก็คือผมไม่จำเป็นจะต้องเปลี่ยนเมนบอร์ด ซึ่งเมนบอร์ด Gen สี่เก้าศูนย์ เนี่ย มันราคาแพงมากเกินไป ซึ่งผมไม่สามารถหยิบเมนบอร์ดตัวพรีเมียมมาใส่ในเซ็ตและให้มันสวยได้ ดังนั้นผมยังใช้ตัว Formula ตัว สามเก้าศูนย์ อยู่ ดังนั้นก็คือเลือกตัว เก้าเก้าศูนย์ศูนย์ เค มา ผมก็จะได้ทั้ง performance ที่อยู่ในระดับเกือบท็อปนะครับผม ก็จะเทียบเท่ากับตัว หนึ่งศูนย์เจ็ดศูนย์ศูนย์ เค นะครับผม ซึ่งหลายๆคนอาจจะบอกว่ามันเป็น ซี พี ยู ตัวเดียวกันด้วยซ้ำไปนะครับผม ทีนี้มาดูการ unbox แล้วกันนะครับว่าทำไมอะไรนะครับ ผมถึงบอกว่ามันเป็นการที่พรีเมียมที่สุดนะครับผม เริ่มจากตัวที่ Intel นะครับ ให้ถุงผ้าแบบนี้มาด้วยนะครับ เพื่อจะป้องกันเจ้าตัวลูกแก้วนะครับ ลูกแก้วมันจะมีรอยขีดข่วนอะไรนะครับ เขาจะให้มาด้วยทุกคนจะได้นะครับผม เสร็จปุ๊บมาดูที่ตัว Product นะครับ ตัว Product ของมันก็จะมีการห่อตัวพลาสติกนะครับ แล้วก็เป็นพลาสติกใสอย่างนี้นะครับ กระดาษพลาสติก แล้วก็มีเครื่องหมายการรับประกัน เราก็ต้องเก็บไว้นะครับ อืม รอบๆ ให้ดูรอบๆ ประมาณนี้นะครับ ประกัน เจ บี ข้างล่าง ทีนี้พอเราเริ่มที่จะ unbox มันนะครับ พอเราแกะมันปุ๊บ มันจะมีซีลให้ตัดอยู่ตรงนี้นะครับ อ่า นี่เห็น พอเราตัดซีลไปปุ๊บ เราจะออกมาเป็นแบบนี้เลย แล้วก็แกะ นี้นะครับ อ่า ให้ทุกคนเห็น ก็จะมีประมาณนี้นะครับ แล้วก็เจ้าตัวข้างในนะครับของตัวลูกแก้วนะครับ ก็จะมีซีลให้ตัดอีกสองจุด ด้านตรงข้าม ตรงนี้และด้านตรงข้ามกันนะครับ เอาเปิดมันออกมา คือหลายๆคนพยายามระวังด้วยนะครับ เวลาที่เราจะแกะไอ้ตัวนี้ เพราะมันจะเกิดอาการหล่น ล้มลงไปแล้วโห เป็นลมเลย ผมถ้าผมแบบทำให้ลูกแก้วนี้ตกแตกนะ ร้องไห้ครับ เปิดยากหน่อย โอเค เรามันเปิดมาก็จะเป็นแบบนี้นะ อยากให้คุณเห็นว่าเวลาคุณ unbox ของราคาแพงจะมีอะไรอยู่ข้างใน จะมีตัวกล่อง Intel ไอ ไนน์ นะครับ อยู่ข้างใน ลูกแก้วปุ๊บ ถ้าเปิดออกมา เป็นตัว ซี พี ยู ไอ เก้า วางอยู่ในถาดอย่างนี้นะครับ ด้านในมีอะไรไหม คู่มือ ต่อออกมา ก็จะมีคู่มือนะครับ ที่เราอ่านกันเป็นประจำนะครับผม แล้วก็จะมีเจ้าตัว ไอ เก้า สติกเกอร์นะครับ เท่ๆนะครับ ถ้าช่วง ช่วงเวลาไหนในชีวิตคุณนะครับ คุณนะไม่มีเงินใช้ แล้วคุณอยากจะหาเงินกินข้าวสักมื้อหนึ่งนะครับ เอาสติกเกอร์ ไอ เก้า ไปขาย คุณได้ตังค์มาสักห้าสิบบาท พอหาข้าวกินได้อยู่ โอเคครับผม แล้วก็วิธีเก็บก็ใส่เข้าไปแบบนี้ประมาณนี้ หามุมให้มันหน่อย แล้วก็ประกอบเข้าไป โอเคครับผม แล้วเดี๋ยวคลิป unbox ก็จะประมาณนี้แหละครับ แล้วเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจะไปดูคลิปต่อไปนะ คลิปต่อไปผมก็จะเอาเมนบอร์ดตัวเล็กมาใส่ให้ดูก่อนแล้วกันนะครับ เพื่อจะรีวิวเคสตัวนี้นะ ว่าไฟอะไรมันเป็นยังไง โอเคครับผม คลิป unbox ไอ เก้า เก้าเก้าศูนย์ศูนย์ เค ก็ประมาณนี้นะครับผม ไงพูดคุยกันได้นะครับผม เข้ามาตามที่เพจ JEEPTECH แกะของลงเลยนะครับผม ยังไงวันนี้ขอบคุณมากนะครับ